namo t a n s a p a w a v t o arahato ara sama sampo t a s a namo tata p a g a v t o arahato sama sampo tata namo tata p a g a v t o arahato sama sampo t a s a paliru b a t i h e savato cha ตะกกระจ,จัธโมโต,ตโตะพโอดีดีขอความน้อมน้อมองคาพระเจ้าจุมีแด่พรัตนาใจอันมีคุณพรพุทธผู้ทรงหลักคุณพระธรรมผู้ทรงสง์คุณพระสงฆ์ผู้ลำเลิดดวงก็เกิดเป็นพระัตนาใจที่เฮาทุกคนกราบไหวเท,ท่าถุกวันนี้ขอถวายความน,นอ้อบน้อม พระอาจารย์ต้องดำธรรมะวโรขอรับพื้หักแห้งพระสงฆ์ธรรมเนียนทุกอาทุกงขอความจเจริญอ,ออนงามไปบูุ์ในจีนในธรรมจงมีแดงสถานญาณุมชาสุกันทั้งหลายที่ได้มาห่วมตัณฑ์จะทำในวัอน,นี้ เมือ่อนี้ั็เป็นมือํสำคัญอีกมือหนึ่งในทางพระวจนพระพุทธศาสนาที่ทุกคนอย่าโน้มั้งาไหลในหาโอกาสอยากเวลาอ่าตัาากบาตรจานนําทําบุญทางผู้จนสะสมบุ้คนธรมความดีไว้พระเราโอกาสตัวไปก็จะเป็นการแสดงศาสนธรรมปรเิศสนา ของข้าน้อยอันเป็นคำสังตอนของพระาััมัมพูดเจ้าให้เราทุกคนได้ยินได้ฟังคือการอยู่ในที่มีเหมาะสมดังที่ยมทราคอาถาในบางตนนั้นว่าปาติรูปะเตสาวาโตชักก็คือการอยู่ในที่มีเหมาะสม การอยู่ในดินที่มอสรมนี้อุปมาเปรียบจะเหมือนต้นโพธ์จนให้ปูกไว้ในกระถางจนมันจะบ่อตายก็ต้องกลายเป็นต้นใหม่ที่จงใจถ้านํ่ไปปลูกในทุนดินที่ดีมีพื้นที่กว้างขวางน้ำเท้าดมสมบูรณ์ก็กลายเป็นต้นไหม่ใหญ่คนเท่าเ็นกันตากอยู่ในสิงเวดหลอดที่บอดี ถึงจะมีความหูความสามาถก็ยากที่จะเอาดีได้แต่ถ้าอยู่ในทิ่ที่มอสสมแล้วก็สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้โดยง่ายวิธีอยู่ในทิ่ที่มอสสมทิ่ที่มอสมนีไหมจึงทิ่ที่มีสีเ่เดลอมดี บเ่เป็นทิปเป็นภัยแก่ทุกขาาพกายใ,ใจยิ่งกว่านั้นยังสนับสนุนให้ผู้อยู่อาศัยสามารถประกอบ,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 บกิจการกิจการงานในหนาที่อันเป็นธรรมารอาติในสังคมคุณงามความดีวิธีอยู่ในดินที่เหมาะสมมีอยู่สองประการหนึ่งเหลือดินที่เหมาะสม เข้าควรแสวงหาจินที่เหมาะอาศัยอยู่ใดจึงจะจเจรินจังเป็นว่าหาหงเงียนดีดหาบอลเนเ,เดียกดีหรือจะลูกเขื่อนกับหาสถานที่ดีๆจะปวดกัหาวันดีดีสองพัฒนาที่อยู่อาศัยเพาะว่าเข้าจะไปอยู่ใสประตามต้องพยายามพัฒนาจินี่เขาอยู่ พราว่าเพื่อนเดียวอยู่หรือสถานที่ที่เราเห็นเบียกหรือจุจ้มต้นที่เาอยู่พักท่าใจประตามโดยยึดหลักการพัฒนาให้เป็นทิ้นที่เหมาะสมดังนี้เป็นตน้นลักษณะทิ้นทีเหมาะสมมีอยู่ที่ประการหนึ่งอาว่าเป็นที่สบายหมายถึงสถานที่ที่มีูู่ิอากาดี คือถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องมีต้นไม้ที่เื่ร่มหอมเย็นน้าไฟสะดวกถ้าเป็นนุน่งเงี้ยก็ต้องมีสุขาลักษณะดีผมมีเสียงอกระถึงถุโผมมีบริเวณกว้างามีสนามกีฬาถ้าเป็นที่ตัง้งอาหานขาก็าต้องอยู่ในยานจุมชนการคมมนาคมคนทรงสะดวกสบายถ้าเป็นภาคหรือต่างแขง ก็ตอมีสภาผูม้มก,กาดีบนสูงบปต่ตำเกินไปบ็ห่อนบรหนาวจนเกินไปสองอาหารเป็นที่สบายหมายถึงสถานที่ที่สามารถจถัดหาอาหารได้สะดวกเลือนอยู่ไกลตลาดสถานที่ที่เข้า ทีวีการเกษตรการเกษตรกรรมเข้าสมาคผลิตอาหารได้เองอย่างพอเพียงและเป็นรกิจการงานสร้าง,างไรายใดมาเดี่ยงตัวเ,เองเลยกกอบทั่วได้ดีอันที่สามบุคคลเป็นที่สบายหมายเดินที่นี่เข้ายท่นั้นต้องก่มีนักเลงอันตรพานจนหาย คนตนวใหญ่ในระเบียนั้นเขตนั้นเป็นคนดีมีธรรมะมีเนไยไปหาความจะเดินกกาวหนาที่ธรรมะเป็นทีสบายหมายถึงความดีงามความเหมาะสมในซองลักษณะคือในทางโลกหมายถึงในทีนนั้นมีโยเฮียนสถานที่การศึกษา ใส่ปมหูเป็นอย่างดีตลอดจึมีการพกข้อหลาชการบ้านเมืองบริหารบ้านเมืองได,ด้ดีประเทศส่งไดดีในทางธรรมหมายถึงในที่นั้นมีบริจัทจีคือมีพิคุพิคุณีอุบาสกอุบาสิกาพระรสสามมเนหรือรา,าวาตรผู้หูธรรม น,าานักป่าจากศาสตรณิตย์สมาห้การกอบรมจำพรรอนินธรรมหรือบ่อน่มีปพุทธศาสนาแทเวเดงในห้องผู้จารหาย่าตินักตาศิลปบังเศษบองธรรมจริ่เมตตาภาวนาในหลา,ลายประเทศเท่าเห็นเราเห็นว่าทางวัตถุมีมีความจเจริญก้าวหน้าหลายอย่าง ให้ระสาชนได้ภาพความสะดวกสบายเพราะว่าจะเป็นหาแยกเหด้ง่ายเก็บเงินไหลาหลเข้าเบิ่งเพื่อนเแนวเป็นตาไปอยู่เป็นตาไปอาศัยแต่ว่าเมื่อเฮาเบิ่งอีกเท่อนึงว่ามันบ่เป็นตาไปอยู่ปไ,ปไ,ยปปไปอไปาศัยเพราะว่ายังเพราะว่าในประเทศเรานะ่ะหาโอกาสที่จะมาทำบุญทำทา,นทา,นทานหน่อยที่สุดหาโอกาสชิม จะมาพัฒนาทางด้านจิตใจก็มีหน่อยที่มาหักตาศีกหาโอกาสได้น,น่อยหรือบางทีเฮ้าคิดได้แต่ว่าบมมีผู้แนะนำบ่มีผู้ัางสอนเออเข้านี่มีที่สุดแล้วเออได้อยู่ที่ที่มาะสมอยู่ในที่ที่มีพระพุทธศาสนามีพระสงฆ์ามเนรนมีตระวาทผู้ทำ ผู้จักให้ท่านผู้จจักขาตสินอุจจักเจ,จริญเมตตาภาวนาคนที่อยู่ในประเทศนัน่ะเ <c oughs> ตือนย่าม,มือต่อบ่มีความคิดที่จะอยากทำบุญบ่มีความคิดอยากอาตาสินบ่มีความคิดอยากให้ธานเตือนย่าม,มือต่อกระที่แต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องกินเรื่องอยู่ ทังนอนอเขามีโอกาสได้ทำบุญทาทานแต่เแต่ยังมีโอกาสได้ใต้ไปก็มีตะวันเป็นเบืองหนา้าเป็นผูดด้ดีๆของเข้าอันนี้ตรงการอยู่ในเทือมซีโมตรงเทือให้ได้รับความ ทุกกายทุกใจเป็นทีสองเหตุใดันห้าคว้มจะเริ่มก้าวหนา้าทางทางโลดหรือทางถ้ำสามเหตุใดนมีโอกาสบาเพ็นบุญกุศลเี่เหตุใดในหูหลามันปันเ้เเจอคือมีความจรัทธาในพระราตนาใจห้าเหตุใดในบัานถ้ำมันปันเะเเจอ คือได้ฟังพระธรรมคำทั้งสอนของพระธรรมาะจมพุทธเจ้าปุ๊บเหตัยได้ผู้พระธรรมคือได้ศึกษาธรรมะเจ็ดเหตัยได้ผู้เหตัยได้เห็นอันประเสริฐคือได้เห็นพระรัตนตรัยแปดเหตัยได้การศึกษา,ากอันประเสริฐ ผู้ใดศึกษาศีลสมาธิปัญญาเก้าเทศไห้ใหดการบำรุงอันประเสริฐผู้ใดบำรุงพระพุทธศา,าสนาทิศเ็ศให้ใดการและนึกอันประเสริฐผู้ใจแะนึกผู้พันอยู่กับพระรัตนตยทิเบตเทศไห้ใจนิสัยบ่ประมาทโดยเรื่องตัวอย่างจาก ผู้ปฏิบัติธรรมท,ทั้งหลายทิศสองเหตุใดใดที่เพิ่งมนักเกิดคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทิศสามเหตุให้ใด,ด,พอ,พใใดอริยทักษะทิชฌาโอตุนิพพานแห่งนุ่มทั้งหลาย เพราะว่าเขาจะไปอยู่ไซก็ตามจะไปเที่ยนจะไปศึกษาหรือจะไปเหตุเปียบงานต่างๆเข้ากับควรมบางบ่าสถานที่นัะนเป็นจังดายบุคคลเขตนั้นเป็นจังดามีธรรมะบอมีวินัยบอไปหาความเจริญภาวนาบอมตาว่าเป็นคนบ่มีธรรมะบ่มีวินัยเข้ากับบเป็นตาไปอยู่เป็นตาาไปอาศัย <c oughs> บมเป็นตาเอาลูกร้านไปฝากไปเที่ยนเท่าอยู่บ้านวิ่งหนีคดีที่สุดแล้วมี่ผู้บาอาจารย์โอภพัง่างสอนแนะนำในทางที่ดีเอาธรรมะเอาคำออาสอนความปัมาทมบุทธเจา้ามาปารมมาช่างสอนมาให้เห่าได้ยินได้ฟังกันเปิดทุคน ้ายรุดสุดท้ายนี้จะเห็นจุ้งกวนเกวลาญาณโลมทั้งหลายก็ไดฮัากระได้้าโอกาสญาณเวลามาเพื่อมาทำบุญทำทานอัปจารีนสังเหตุบางธรรมสุดท้ายนี่อาตมาขออำนวยอวยใจให้พ่อนให้ญาิโยมทั้งหลายจงมีความรุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยภัเจตนาประการ ขออนุภาขออนุภาคุณพราศิราตนาเตยจงมาปกปักขกันตาอคุ้มครองปกป้องคุณแย่ให้มีความสุขความเจริญดูเย็นเป็นสุขที่สุขตลอดปีตลอดไป้วยเทินสาธุ